สวัสดีครับ ผมชื่อแจ็คนะครับ เรื่องราวของผมที่อยากจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้ว ในสมัยนั้น ผมก็เป็นเด็กวัยรุ่นทั่วๆไปคนหนึ่ง ที่กำลังเรียนอยู่ในสถาบันอาชีวะใกล้ๆบ้าน และก็ค่อนข้างที่จะเกเรอยู่พอสมควร ผมอาศัยอยู่กับพ่อ แม่ และยาย ในจังหวัดที่ห่างไกลความเจริญจังหวัดหนึ่ง ทางแถบภาคอีสาน ในตอนนั้น ผมก็มีเพื่อนๆที่สนิทกันอยู่หลายคน แต่ที่สนิทกันมากจริงๆ และกินนอนด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง ก็คงเป็นต้อมและกาย พวกเราทั้งสามคนก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่าด้วยถิ่นที่อยู่ของผม การศึกษาและฐานะทางบ้าน มันก็ไม่ค่อยที่จะดีนักมันจึงทำให้พวกเราก็ค่อนข้างที่จะขาดความรู้ และขาดความยับยั้งชั่งใจในหลายๆอย่าง ทำให้ในทุกๆวันที่พวกเรามีวิชาเรียน พวกเราก็มักจะไม่ค่อยสนใจ และก็มักจะหนีโรงเรียนอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งในบ่ายวันหนึ่ง ผมจำได้ว่าในวันนั้น มันเป็นการเรียนในวิชาเครื่องกล ซึ่งในวิชานี้ อาจารย์ที่เป็นผู้สอนแกก็ไม่ได้เป็นคนที่เคร่งอะไรมาก และก็เหมือนเช่นเคยครับ พวกเราทั้งสามคนก็ได้นัดกันโดดเรียนอีกครั้ง โดยการปีนออกทางรั้วที่อยู่ด้านหลังของสถาบัน และในวันนั้น พวกเราทั้งสามคนก็เจอแจ็คพอตเข้าเลยครับ หลังจากที่พวกเราทั้งสามคนได้ปีนข้ามรั้ว และเดินผ่านมุมกำแพงแคบๆไปพวกเราก็ได้เจอกับกลุ่มรุ่นพี่กลุ่มหนึ่งกำลังนั่งมั่วสุมกันอยู่เลยครับ รุ่นพี่กลุ่มนั้นก็เป็นกลุ่มของคู่อริที่มีปัญหากับสถาบันของพวกเราอยู่เป็นประจำ และก็นั่นแหละครับ ทันทีที่รุ่นพี่กลุ่มนั้นได้เห็นพวกเราทั้งสามคน มันก็กลายเป็นเรื่องขึ้นมาเลยครับ รุ่นพี่คนหนึ่งได้ลุกขึ้นมาจากโต๊ะที่พวกเขาทั้งหมดได้นั่งมั่วสุมกันอยู่ก่อนจะคว้ามีดหัวตัดเล่มหนึ่งออกมาจากข้างรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดเรียงกันอยู่ตรงนั้น ยังไม่ทันที่พวกเราทั้งสามคน จะได้พูดคุย หรือเอ่ยถามอะไรทั้งสิ้น รุ่นพี่อีกคนหนึ่ง ที่อยู่ในกลุ่มนั้น ก็ควักปืนปากกาออกมา แล้วก็ยิงขึ้นฟ้าไปทันที พวกเราทั้งหมด แทบจะตะโกนคำว่าวิ่ง ออกมาแบบพร้อมๆกัน ก่อนที่กายจะวิ่งนำหน้าของพวกเรา ย้อนกลับไปทางด้านหลัง แล้วก็ต้องบอกเลยครับ ว่าพวกเราทั้งหมด แทบไม่มีใคร ที่เคยวิ่งไปทางนั้น พวกเราทั้งสามคน ก็วิ่งลัดเลาะกันไปเรื่อยๆ และด้วยความที่มันเป็นเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย และเป็นเส้นทางที่รถวิ่งผ่านไม่ได้ พวกเราจึงพยายามลัดเลาะ และหาทางออกมาที่ถนนใหญ่ หลังจากที่พวกเราทั้งสามคน หาทางออกมาที่ถนนใหญ่ได้สำเร็จ ซึ่งในขณะที่พวกเรากำลังพักเหนื่อยกันอยู่นั้น อยู่ๆต้อมมันก็หยิบมะม่วงขึ้นมาลูกหนึ่ง แล้วก็พยายามกัดเอาเปลือกมะม่วงลูกนั้นออก แล้วก็พยายามแทะ และกัดกินเนื้อมะม่วงลูกนั้น แม่งโคตรหวานเลยว่ะ แม่งหวานโคตรๆนี่ขนาดแม่งยังไม่สุกนะเว้ย ซึ่งถึงตรงนี้ หลังจากที่ผมหันกลับไปมองดู เส้นทางที่พวกเราได้เดินกันออกมา มันเป็นสวนมะม่วงครับ มันเป็นสวนมะม่วงขนาดใหญ่ ที่อยู่ห่างจากสถาบันของเรา ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตร สวนมะม่วงตาสุก แม่งหวานสมคำล่ำลือจริงๆ คืนนี้มาลองกันสักหน่อยไหมวะ ตั้มเลยบอกกับพวกเรา ว่าคืนนี้ อยากจะลองหาอะไรสนุกสนุกทำ ด้วยการขโมยมะม่วงที่อยู่ในสวนแห่งนี้ ในช่วงดึกของคืนนั้น ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิด ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มเศษๆซึ่งก็เป็นเวลาประจำของพวกเรา ที่มักจะออกมาเที่ยวเล่นที่บ้านของใครสักคนอยู่เสมอ ซึ่งในคืนนั้น พวกเราทั้งสามคน ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ มาด้วยกันทั้งหมดสองคัน โดยที่กายมันก็ได้ซ้อนมากับต้อม ส่วนผม ก็ขับมาเพียงแค่คนเดียว เมื่อพวกเรามาถึง พวกเราก็ดับเครื่อง ดับไฟ ตั้งแต่ก่อนถึงสวนประมาณห้าสิบเมตร ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่พวกเราได้ทำกันต่อไปนี้ มันเกิดขึ้นเพราะความคึกคะนอง และมันก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย และไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่พวกเราได้ดับเครื่องรถมอเตอร์ไซค์สำเร็จ พวกเราก็เดินเท้าเข้าไปตามทางแคบๆที่พวกเราได้เดินผ่านมาเมื่อตอนกลางวัน โดยที่ต้อม มันก็ได้เดินนำพวกเราเข้าไปก่อน มันเดินนำเข้าไปในสวนแห่งนั้น และมันก็เริ่มที่จะเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ซึ่งในทีแรก ผมก็คิดนะครับ ว่าพวกเราทั้งสามคน อาจจะทำเอาแค่สนุก หยิบกันคนละลูกสองลูก แล้วก็รีบกลับ เพื่อมานั่งกินกันที่บ้านของใครสักคน ไอ้ต้อม เอ็งจะเดินเข้าไปถึงไหนวะ กายได้ถามขึ้นกับต้อม ซึ่งผมเองก็เข้าใจนะครับ ว่ากายมันก็คงคิดเช่นเดียวกับผม พวกเอ็งรู้ไหมวะ ว่าสวนนี้ มันไม่มีคนเฝ้า ต้อมได้บอกกับพวกเรา ด้วยท่าทีที่คึกคะนองเป็นพิเศษ และมัน ก็เริ่มที่จะหัวเราะออกมา อะไรของเอ็งวะ มันมีอะไรน่าขำนักหนาวะ กายได้ถามขึ้นกับต้อมอีกครั้ง ด้วยอารมณ์ที่ค่อนข้างจะหงุดหงิดอยู่พอสมควร พวกเอ็งเคยได้ยินเรื่องสวนตาสุกหรือเปล่าวะ ยายข้าเคยเล่าให้ฟัง ว่าสวนตาสุก แกใช้ศพเฝ้าสวน ข้าอยากรู้จริงๆว่ะ ว่ามันจะมีจริงหรือเปล่า เห็นยายข้าบอกว่า ใครที่เข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้า ก็จะโดนผีหลอกกันหมด ต้อมได้พูดกับพวกเรา ด้วยท่าทางที่ท้าทายเป็นอย่างมาก ซึ่งจริงๆแล้ว โดยส่วนตัวของผมเอง ก็ไม่อยากเชื่อเท่าไหร่นะครับ ว่าการใช้ศพมาเฝ้าสวน มันจะเป็นเรื่องจริง ข้าจะกลับละ ข้าไม่เอาด้วยละ กายได้พูดขึ้นกับต้อม ด้วยท่าทีที่หัวเสียอีกครั้ง เพราะโดยปกติแล้ว กายมันก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้กลัว และไม่ชอบทำอะไรแบบนี้เท่าไหร่นัก เออ อีกนิดเดียว เข้าไปอีกนิดเดียว เดี๋ยวถึงมะม่วงต้นใหญ่ต้นนั้น ข้าจะพอเลย ต้อมได้พูดขึ้นกับพวกเรา พร้อมกับชี้ไปที่ต้นมะม่วงต้นใหญ่ต้นหนึ่ง ที่มีลูกสีเหลืองอร่ามอยู่เต็มต้น เออ ไม่ต้องเอาเยอะนะเว้ย ได้แล้วก็กลับเลยดีกว่า ผมได้บอกกับต้อมและกาย ก่อนที่จะเดินตามหลังของมัน ไปที่มะม่วงต้นนั้น และคุณผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงแหบๆ พร้อมกับลมหายใจแผ่วๆ มากระซิบที่ข้างหูของผม โดยที่เสียงนั้น มันได้บอกกับผมว่า ไป ไปซะ ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้ และในตอนนั้นเอง ผมก็ได้เห็นถึงสิ่งผิดปกติบางสิ่ง มันเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มสีดำ ก่อนที่เงานั้น มันจะค่อยๆกลายเป็นร่างคน ลักษณะเหมือนคนที่อายุประมาณสี่สิบต้นๆ กำลังถือมีดขนาดใหญ่ นั่งห้อยขาอยู่บนต้นมะม่วงต้นนั้น ผมได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อ แล้วก็ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่หลับตา แล้วก็ยืนก้มหน้าอยู่แบบนั้น จนเพื่อนทั้งสองคน มันก็เริ่มผิดสังเกต แล้วก็หันกลับมาเรียกผม ซึ่งต้องบอกเลยนะครับ ว่าในวินาทีนั้น หัวใจของผม มันก็แทบจะตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยทีเดียว ผมพยายามบอกกับตัวเองว่า ผมอาจจะแค่ตาฝาด หูฝาดไปก็เท่านั้น และในตอนนั้น หลังจากที่ผมได้เงยหน้ากลับขึ้นมาอีกครั้ง สิ่งที่ผมได้เห็นไปเมื่อสักครู่ มันก็ได้หายไปแล้วนะครับ ไอ้ต้อม ไอ้กาย กลับเถอะ หลังจากที่ผมเริ่มตั้งสติได้ ผมจึงพยายามเรียก แล้วก็ชวนพวกมันกลับทันที ซึ่งหลังจากที่ผมพูดออกไปแบบนั้น กายมันก็เชื่อฟังผมนะครับ แล้วมันก็เดินกลับมาหาผม ส่วนต้อม มันเป็นคนที่ไม่ฟังใครอยู่แล้ว ซึ่งหลังจากที่ผมพูดจบ มันก็ได้ถอดรองเท้า แล้วก็ปีนขึ้นไปบนต้นมะม่วงต้นนั้น ไอ้ต้อม กูบอกให้กลับเดี๋ยวนี้ ผมเองที่เริ่มจะโมโห จึงพยายามเรียกมันอีกครั้ง พวกมึงกลัวอะไรกันนักหนาวะ ให้ผีมาฆ่าพวกมึงก่อน เดี๋ยวกูรีบกลับเลย ต้อมที่กำลังอยู่บนต้นมะม่วง มันก็ได้ตะโกนสวนลงมาทันที และในวินาทีนั้นเองครับ หลังจากที่ต้อมพูดจบ กายมันก็ร้องตะโกนโหวกเวกขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ย ผมผมผมขอโทษ ผมขอโทษครับผมขอโทษ แล้วมันก็นั่งคุกเข่าลงกับพื้น พร้อมกับยกมือขึ้นมาพนม แล้วก็กราบลงที่พื้น แล้วก็ร้องไห้ออกมาเสียงดัง <laughs> ไอ้กาย มึงนี่ลงทุนจริงๆ แม่งเล่นเสมือน กูละนับถือมึงจริงๆ ถึงตอนนั้น ต้อมมันก็ยังไม่หยุดพูดครับ มันยังคิดว่าสิ่งที่กายทำ มันเป็นแค่การแสดงเท่านั้น แต่จากในมุมที่ผมได้มองเห็นครับ ผมได้ดึงตัวของกายขึ้นมา กายหน้าเขียวไปหมด ปากซีด น้ำลายฟูมปาก ดวงตาแทบจะถลนออกจากเบ้า และในตอนนั้นเองครับ หลังจากที่กายมันเริ่มได้สติ มันก็รีบลุกขึ้นมา แล้วมันก็วิ่งเลยครับ มันวิ่งไปแบบไร้ทิศทาง ล้มลุกคลุกคลาน ไปแบบไม่สนอะไรทั้งนั้น กายได้วิ่งลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งผมเอง ที่แม้จะวิ่งตามแบบสุดชีวิต แต่ก็ไม่สามารถที่จะวิ่งตามมันได้ทันจริงๆถึงตอนนั้น ผมกายและต้อม ก็ได้พลัดหลงกันในที่สุด แม้สติของผม จะเหลืออยู่เพียงน้อยนิด แต่ผมเองก็พยายามประคองร่างของตัวเอง กลับมาที่เส้นทางเดิม แต่คุณผู้ฟังครับ ในสวนมะม่วง กับเวลาประมาณ สี่ห้า ทุ่มในตอนนั้น ต้องบอกเลยครับ ว่ามันมืดและเหมือนกันไปหมด ผมไม่สามารถจำเส้นทางเดิมได้อีก ผมได้แต่เดินเลาะไปในความมืด ไปตามสัญชาตญาณของตัวเอง และโชค มันก็ได้เข้าข้างผมครับ ผมก็ได้เจอเข้ากับสถานที่ที่หนึ่ง มันเป็นสถานที่ที่มีแสงไฟ มีลักษณะคล้ายกับโรงที่ใช้คัดมะม่วงแต่ก็มีขนาดไม่ใหญ่มากนัก และน่าจะเป็นที่พักสำหรับคน สองถึงสาม คน และต้องบอกเลยครับ ว่าในตอนนั้น ผมไม่กลัวที่จะถูกจับ หรือดำเนินคดีอะไรแล้ว ผมต้องการความช่วยเหลือ และต้องการออกไปจากที่นี่ หากจะต้องรับผิด ผมก็ยินดีที่จะรับเอาไว้ทุกอย่าง ช่วยด้วยช่วยด้วยครับมีใครอยู่ไหมครับ ผมได้ตะโกนไปตลอดทาง ที่ผมได้เดินตรงเข้าไปหาแสงไฟนั้น และคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ เมื่อผมเดินเข้าไปถึง ผมก็พบว่า มันไม่มีคน ที่อาศัยอยู่แม้แต่คนเดียว แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของผมนั้น ตรงลานโล่งๆมันเป็นโลงศพครับ มันเป็นโลงศพสีเงินขนาดใหญ่ ที่ตกแต่งด้วยลวดลายสีทอง และก็ติดเครื่องทำความเย็นเอาไว้เป็นอย่างดี โดยที่มีกระถางธูป แล้วก็รูปหน้าศพ ได้วางอยู่ข้างๆกันนั้น และในขณะเดียวกัน ที่บนฝาโลงศพ มันก็ได้มีมีดเล่มใหญ่ วางอยู่บนผ้าดิบสีขาวพร้อมกับเหล้าอีกหนึ่งขวด ถึงตรงนี้ ต้องบอกว่าชัดเลยครับ กับรูปหน้าศพที่ผมเห็น มันเป็นคนเดียวกับที่ผมเห็นเมื่อสักครู่ ที่นั่งอยู่บนต้นมะม่วงอย่างแน่นอน เชื่อแล้วครับ ผมเชื่อแล้วจริงๆว่าที่นี่ ใช้ศพเฝ้าสวน อย่างที่ยายของต้อม ได้บอกเอาไว้จริงๆ ในคืนนั้น ผมก็ได้แต่บอกตัวเองครับ ว่าผมพอแล้ว ผมจะไม่หนี และไม่วิ่งไปทางไหนอีก ผมได้แต่นั่งคุกเข่า เอาแต่ขอโทษ และขอขมาอยู่แบบนั้น ซึ่งคุณผู้ฟังครับ ตลอดเวลาที่ผมได้นั่งอยู่เงียบๆอยู่ที่หน้าโลงศพโลงนั้น ผมก็ได้ยินเสียงของต้อม และกาย ได้ร้องโหยหวนขึ้นเป็นระยะ ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง มันเป็นเสียงที่น่ากลัว น่าสยดสยอง และทรมานเป็นอย่างยิ่ง จนกระทั่งถึงช่วงเวลาเช้ามืด ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าเป็นช่วงเวลากี่โมง เสียงของเพื่อนของผม มันก็ได้เงียบหายไป ซึ่งผมเอง ก็ได้แต่นั่งกอดเข่าอยู่แบบนั้นโดยที่ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง จนกระทั่งพระอาทิตย์เริ่มขึ้นจากขอบฟ้า ผมก็ได้รู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งภาพที่ผมเห็น ผมเห็นชายแก่ๆคนหนึ่ง ได้เอาปืนมาสะกิดที่หน้าของผม ซึ่งทันทีที่ผมเห็น ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ นอกจากยกมือขึ้นมาพนม แล้วก็ยอมรับกับความผิดทั้งหมด พวกเอ็งมากันกี่คน คุณลุงคนนั้น ได้ถามขึ้นกับผม สาม สามคนครับ ผมได้ตอบกลับกับคุณลุงท่านนั้น ไอชิบหาย ตายกันหมดแล้วมั้ง คุณลุงได้ตอบกลับผมอีกครั้ง ก่อนจะเอามือตบลงที่โลงศพ แล้วก็เดินหายไปกับพรรคพวกของแก จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ๆ ซึ่งก็น่าจะประมาณเกือบๆครึ่งชั่วโมง ก็ได้มีผู้ชายในชุดข้าราชการ ได้เดินเข้ามากัน สามถึงสี่ คน ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิด ท่านก็น่าจะเป็นกำนัน หรือผู้ใหญ่บ้านอะไรทำนองนั้นครับ แล้วคุณลุงท่านนั้น ท่านก็เดินเข้ามากระชากคอเสื้อของผม ดึงผมขึ้นรถกระบะ แล้วก็ขับตามคนในชุดข้าราชการกลุ่มนั้น ลึกเข้าไปในสวน รถกระบะที่ผมนั่งมา ได้จอดลงที่ข้างๆสะพานไม้แห่งหนึ่ง ที่เป็นสะพานข้ามคลองเล็กๆที่มีลักษณะเป็นท้องร่องสวน เอา มึงดูซะ หลังจากที่จอดรถ คุณลุงท่านนั้น ท่านก็กระชากคอเสื้อของผมลงจากหลังรถกระบะ แล้วก็บอกให้ผม ลงไปดูอะไรบางอย่าง และท่านผู้ฟังครับ ทันทีที่ผมได้เดินแหวกข้าราชการกลุ่มนั้นไป สิ่งที่ผมเห็น มันก็ทำให้ผมถึงกับเข่าอ่อนเลยครับ ในท้องร่องสวน ที่กว้างประมาณสองเมตร มันได้มีศพของกาย นอนคว่ำหน้าอยู่ในนั้น ซึ่งสภาพที่ผมเห็น กายนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ โดยที่แผ่นหลัง ได้มีแผลขนาดใหญ่ ที่ถูกฟันด้วยมีดเป็นทางยาว จนเลือดไหลท่วมตัวไปหมด ใช่ครับ กายได้เสียชีวิตลงแล้ว ในสภาพที่ไม่น่าเชื่อ ด้วยการถูกฆ่าอย่างโหดร้าย และหลังจากที่ผมเห็นภาพนั้น ผมก็สติหลุดไปเลยนะครับ ผมจำได้ว่าผมเอาแต่ร้องไห้ แล้วก็ยกมือขอโทษอยู่แบบนั้น แต่สิ่งที่ผมจำได้อีกอย่าง ผมจำสิ่งที่ผู้ใหญ่กลุ่มนั้นคุยกันได้ครับ โดยท่านได้คุยกันว่า มันไม่น่าเอาถึงตาย ไอ้พวกนี้มันยังเด็ก แต่ก็ยังดี ที่มันเอาแค่ศพเดียว ซึ่งหลังจากคำพูดนั้น มันก็ยังพอทำให้ผมโล่งใจอยู่บ้างนะครับ ที่อย่างน้อยต้อมก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่ หลังจากวันนั้น หลังจากที่เคลียร์จนเรื่องทุกอย่างนั้นจบลง ผมก็พยายามพูดคุยกับต้อมอยู่หลายครั้ง แต่ต้อมมันก็ไม่คุยกับผมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเจอหน้ามันทีไร มันก็จะเอาแต่บอกว่ามันไม่เกี่ยว ไม่ต้องมาคุยเรื่องนี้กับมัน มันไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งนั้น แล้วหลังจากนั้นไม่นาน ต้อมมันก็ลาออกจากสถาบัน แล้วก็หนีไปอยู่กับพ่อของมัน ที่จังหวัดอื่น สำหรับเรื่องราวทั้งหมด หลังจากที่ผม ได้ลองถามกับผู้ใหญ่หลายๆท่าน ผมก็พอจะสรุปได้นะครับ ว่าตาสุข แกเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้ ซึ่งแกก็มีลูกชายอยู่สองคน แล้วสวนของแกก็โดนปล้นครับ จนลูกชายคนเล็กของแก ได้ถูกยิงเสียชีวิต และด้วยความคับแค้นของแก แกจึงเก็บศพของลูกชายเอาไว้ แล้วก็ให้หมอมาทำพิธี จึงกลายเป็นผีเฮี้ยน คอยปกปักรักษาที่ของแกเอาไว้ ส่วนคุณลุงที่ผมเจอในตอนเช้า ก็คือลูกชายคนโต ของตาสุขนั่นแหละครับ ซึ่งจนถึงที่สุดแล้ว แม้จะผ่านมามากกว่าสามสิบปี ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าสิ่งที่กายได้เจอ มันจะเลวร้ายมากขนาดไหน คำพูดของต้อม ที่ตะโกนพูดขึ้นมาว่า พวกมึงจะกลัวอะไรกันนักกันหนา ให้ผีมาฆ่าพวกมึงก่อน เดี๋ยวกูกลับเลย มันก็ยังคงหลอนในหัวของผมอยู่เสมอ ซึ่งถ้าหากในวันนี้ ผมจะมีโอกาสได้เจอกับมันอีกสักครั้ง ผมก็คงยังจะถามเรื่องเดิมกับมันซ้ำๆ กับสิ่งที่พวกเราได้เจอ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ